พระคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ วัดจุกกระเฌอ พระคาถาบทนี้มีพระพุทธคุณดลบันดาลให้สำเร็จ การเงินการงานยิ่งใหญ่ และสิ่งอันที่พึงปรารถนา ในด้านโชคลาภ ชื่อเสียง บารมี และปกป้องคุ้มครองขจัดอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ทุกข์โศกโรคภัย ศัตรูหมู่มารพินาศสิ้น กิจการราบรื่น จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นและมั่นคงตลอดไป ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า Namo buddhāya. นะมะพะทะ Vessuvaṇṇo mahārājā mahāyakkho asuradevo mahesakkho mahiddhiko mahabbalo mahātejo iddhiriddhi mamaṃ rakkhantu sabbadā. Mahāyakkkhadevānubhāvena sabbadukkhā upasaggā ca sabbarogā upaddavā sabbaantarāyā ca sabbasatthu vinassantu. Sabbasiddhi sabbasotthī pasiddhi mahālābho jayo niccaṃ bhavantu me. Nibbānapaccayo hotu.